แม่ใช่แล้ว สู้กันมา
เอาละครับรอบ 16 ทีมครับ
เปิดกว้างโอ้ยเด็กเล็กเด็กโตคนแก่คุณตาคุณปู่แข่งได้หมดเลย
ไป
ได้หมดเลย ให้แบบสมกับที่เมืองระยองของเราเป็นเมืองของเทคโนโลยี
ใช่
ที่
โรงงานเยอะที่สุดในประเทศไทยด้วย
ใช่ค่ะ
สนามที่หนึ่งพร้อมไหมคะ
พร้อมนะคะ
สนามที่สองพร้อมไหมคะ ยังค่ะสนามที่สามพร้อมไหมคะ
ยังค่ะ
สนามที่สี่พร้อมไหมคะ
ยังค่ะ ระหว่างนี้นะคะจะทำการชี้แจงกติกาเด็กๆทุกครั้งนะคะก่อนลงสนาม ว่ากฎกติกาคืออะไรบ้างแล้วก็
ไปไปไป
จะทำการสปอยเหรียญหัวก้อยนะคะเหมือนกติกาฟุตบอลเลยเพื่อจะได้ให้เด็กๆเลือกสามลูกทีมค่ะ โอเคขอเชิญนักภาคกิตติมศักดิ์ของเรานะคะพี่ตึกค่ะพี่ตึก
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่สนามหนึ่ง
สนามสี่พร้อมไหมคะ
เอาละครับ เอาละครับ
สนามสามพร้อมไหมคะ
สนามสาม
พร้อมไหมคะ สนาม ไหนพร้อมแล้วยกมือค่ะ
เอาละครับ เริ่มแล้วนะครับ
สนามสองพร้อมนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ โอเค เราจะเริ่มแข่งขันรอบ 16 ทีมสุดท้าย 3 2 1 เริ่มได้ค่ะ
สนามหนึ่งนะครับเป็นแชมป์เก่านะครับ
ว่ายังไงคะพี่เอิร์ธ
เจอกับโนเนมที่ไม่เคยดู
ไปแล้วบอล
เคยเจอด้วยกันบ่อยๆ
อุ้ย
เอา
เกมเร็วเกมเร็วยังไงโอ้โห
แชมป์เก่าอาศัยความ ว่องไวของคุณครูนะครับ
The Big Bike นำไปแล้ว 1-0
ครับ รู้สึกว่าหุ่นยนต์บิ๊กไบค์จะไม่เหมือนเดิมอีกปีนึงนะครับการเปลี่ยนแปลง
ฝั่งนี้ว่ายังไง
ไปบอลลูก
โอ้ย โอ้ยเรียบร้อย
จังหวะนี้โคโรคิดสู้กับบิ๊กไบค์นะครับ
ไปส่ง
ก็ฉลาด
แชมป์เก่ายังไงต้องวางแผนให้ดี
มังกรสุพรรณนะคะ
เออ
1-0
ไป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 
ต้องมันเป็นกีฬาต้องใช้แรง
รอบ 16 ทีมบอกเลยนะคะ
พลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า
กันไว้ก่อน
มีแต่ตัวตึงทั้งนั้น
บอลแข่งขันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับยังไม่
เตะไว้ก่อน
กลัวเสมอไป
อ้าว
บิ๊กไบค์ต้องอาศัยจังหวะบิ๊กไบค์ต้องอาศัยจังหวะในการพลิกนะครับ
แข่งครึ่งเท่าไหร่อ่ะ5 นาที
ไป
5 นาที
โนเนมโนเนมไม่ลูก หุ่นยนต์ของบิ๊กไบค์ตัวนี้คล่องมาก
ไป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 พาคิดดัน
บอกเลยว่าเหนียวกันมากๆเลยค่ะพี่เบิร์ด
โอเลต้องวางกลยุทธ์ดีๆแล้วลูก
มังกรภูผา
ลูกไม่มั่นใจลูกไม่มั่นใจ
มังกรภูผาไป
โอเคครับลูก
มาหลังมาหลังพี่โตมาหลัง
ไปไปไป
บิ๊กไบค์ใช้ขวานะครับ จากฝั่งเขาดี
ไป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 
ไปไปไป reset ปล่อยปล่อยปล่อย reset ไปครับ ไป
สู้ได้หรือเปล่าทีนี้
ระวังระวัง
2-1
ยังไง
ไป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 
พลิกสถานการณ์ได้ไหมลูกพลิกสถานการณ์ได้ไหม
ได้ไปกี่ประตู
หาบอลหาบอลหาบอล
สอง
ตัวไป โอ้ยังไม่อยู่ครับเอาตัวนี้
เริ่ม
ไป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 
แข่งแต่ให้ได้ก่อนนะครับเนี่ย
ไปแล้ว
แต่เราเพิ่ง รุ่นแรกเมื่อกี้ของพี่โสเกี่ยวออกไม่ได้เลย
แต่
ไปเปลี่ยนฝั่งลูก
แต่ได้ไหม
เปลี่ยนฝั่งลูกเปลี่ยนฝั่ง
ครับติดบอล
นะ สลับฝั่งครับเปลี่ยนฝั่งลูกไม่เป็นไร
วางจอยอ๋อไม่ต้องวางจอย
แก้ไหมครับโอ้ไม่
ยังไงคะ อัลฟา อัลฟาภูริน
สนามสาม สนามสามคุณ
เอาแล้ว
โอ้บอกแล้ว
มา reset นะคะเริ่มกันใหม่
AI Adventure AI Adventure ที่มาจากจันทบุรีนะฮะ
ยังไง เอาแล้วตะลุมบอล
2-0
หลุดหรือเปล่าอุ้ยใครหลุด
โรบอคอนตีแตกได้ไหมโรบคอน
ไปเลยไปเลยฟาคิดไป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 โอ้ อ้าว
ยังไงยังไงตอนนี้
โรบอคอนสตรอง ตีไข่แตกแล้วครับ
บอลติดขอบ
แล้วอีกหนึ่งนาที
ขอบ
พลิกโอกาสได้ไหมเอ่ยพลิกโอกาสได้ไหมเอ่ย
คุณครูก็เกรงทีเด็ดยักษ์แทนเลยค่ะ เอาแล้ว
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
หนุ่มจากจันทบุรี คู่นี้สนุกเหลือเกินสกอร์เท่าไหร่นะครับ 1-0 กองเชียร์ตรงนี้สนุกมากเลยครับ วิ่งขี่ เอา
ไปแล้ว
บอลลูกบอลลูกบอลลูกเอาบอลลูกเอาบอลเอาหาบอลเจอแล้วเอา
บอลว่างโอ้ย ยังไง อุ้ยเวลาเหลือน้อยเหลือน้อยลงทุกที
มาแล้วครับสายดำมาแล้วครับ สีแดงชื่ออะไรสีแดงชื่อทีมครับ เอที เอาดูบอลลูกดูบอลดูบอลสนามสี่ดูบอลดูบอลลูกดูเวลา
ไป ไปไปไป โอ้ติดติด
เอาเปลี่ยนเข้าที่เปลี่ยนเข้าที่สวนได้ไหมสวนได้ไหมสวนได้ไหม 10 วิสุดท้ายครับ โลโบครับตอม ตีเสมอได้ไหมตีเสมอได้ไหม บอลอยู่ที่พื้นสนาม ทำอีกครั้ง
โอเค
เหลืองชนะ โลโบคอนสตอมไปของประตู